เออกินข้าวไป
โอ้ยแม่เรียบเอา
ไข่มดแดง
ลาบไข่มดแดงมาฝากลูกซ้ายพี่น้อง
กินข้าวกินข้าวค่ะ
โอ้โห ลาบไข่มดแดงอยู่ตลาดนัด วันนี้กินข้าวครับ แม่ซิม กินข้าวกับหลานหน่อย
จ้ากินข้าวค่ะพี่น้อง
ทำห้
ขามาฟังผิว
องแอร์ให้คุณแม่นะครับกับป้าไข่ กินข้าวเศร้าพี่น้อง ลาบไข่มดแดงตาเศร้าเลย โห วันนี้ไปยางตลาดมาไงแม่
อืม
วันนี้ไปเดินตลาดเช้ามา เบิ้งนะพี่น้องเนี่ย
ของหลายเห็นบ่
อันนี้เท่าไหร่วะพี่บีจำได้ปะ
300ค่ะ
ลาบไข่มดแดง ลาบหมู แกงเขียวหวาน หมกปลา หน่อไม้
สุก
ซุปหน่อไม้ ลาบปลา นี่ผักพี่น้อง
ผักบานๆค่ะ
ผักได้จากคุณยาย
อันนี้มันเป็นไป เป็นไป
ครับแซ่บเดี๋ยวพี่ดิวซิมให้เบิง
จำเดจำเด จึงๆเลย จึงๆแซ่บๆ
ยอด เยี่ยมจริงๆวันนี้
แซ่บทุกอย่าง
แซ่บบ่พี่ได้ค่ะ
แซ่บค่ะ อุ้ย หอมใจกับหอมแอร์
ผู้ใดเคยกินลาบไข่มดแดงครับเม้นมาหน่อย ส่งพักพี่น้อง ไปตลาดตอนเช้าพี่เดียวกลับบ้านมานะครับมาหาครอบครัวพี่น้อง happy happy เช้านี้ แซ่บๆด้วยพี่น้อง แซ่บๆกับแม่เรียบ
นี่เราก็สนใจกับไป โทรหาคนอย่างเดียว
ไปงานตลาดเศร้า คันเป็นผู้ลงคนเพิ่นบ่ไปเด้
อืม
ผู้ลงคนเพิ่นมีเงินไอ้แฟนคลับยังถามเลยแบบว่าแบบ พี่ดิวแล้วอ่ะกลับมายางตลาดเนาะเพิ่นว่า
เพิ่นมาไหนจังไดมันมา
อยู่นี่ผู้ใดมาเพิ่นสั่งแต่แก็บ
อืม
เชื่อหนู
แซ่บครับพี่น้องนี่เลนวายไหมอะ เลนวาย
อันนี้กับแซ่บ
จริงๆตั้งไว้ก็ได้นะแม่ตั้งมุมกล้องไว้ก็ได้ เออ เห็นหลาบอเห็นแล้วกินบอ เออ เห็นบอ
บ่เห็นถือเอาก็ได้
บออย่าไปอีกอย่าไปสุดนั่น เออเห็นเดียวบอ ตั้งให้เดียว
เห็น
เห็นเยเรียบนะบอ
เห็น
เออ เขาได้โซเล่ไหมเขาได้เอาไปใส่ดนตรี
อืม
อันนี้ถ่ายคลิปไว้นะ
ขากับนี้ได้หรอ
นี่คืออะไร
ฮะ
ขากล้อง
เป็นอย่างมันจมบอก
อ่า
นั่นไงเพลงเอามา
นะ เดี๋ยวก็
ถ่ายไปก่อนแม่ถ่ายรีแอค
แบบนี้ก็ได้ได้แล้วอย่าได้อยู่
คุณบีไม่อยากสัมภาษณ์คุณดิวหรอ คุณเลยค่ะ ว่าทำไม มาถึงจุดนี้ทำไมถึงแบบไปงานตลาดไปเดินซื้อของเองทั้งที่
อืม
มันเป็นของที่ไม่ได้มีราคาแพงอะไรเงี้ยที่แม่เข้าใจป่ะเพราะว่าคนมีเงินบางคนน่ะ เขาก็จะไม่เลือกที่จะมาเดินแบบนี้หรอก5 บาท10 บาทอะไรเงี้ยส้มผักเงี้ย10 บาทอย่างเงี้ยครับ คือก็เลยแบบว่า อยากให้ทุกคนน่ะไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนหรือชีวิตอยู่จุดไหนอ่ะ ให้เขาทอมตนให้เขา หูจักเจ้าของรู้จักที่มาของตัวเอง ก็จังพี่ดิวกลับบ้านมาเสีย แม่ยังชมเลยว่าเมื่อกี้กินง่าย
กินง่ายอยู่ง่าย
กินง่ายอยู่ง่ายบ่หีอันว่าแม่
แม่นค่ะ
คันเป็นลูกผู้ลางคนมันมีเงินขนาดนี้อยู่จังไหนอ่ะ